Oh my god, it's blue archive. ในเกมนี้ผู้เล่นจะรับบทเป็นเซนเซซึ่งทำหน้าที่เป็นอาจารย์ที่คอยช่วยเหลือและนำทีมนักเรียนสาวๆ จากโรงเรียนต่างๆ ที่เต็มไปด้วยบุคลิกและความสามารถที่แตกต่างกันในการสืบสวนเหตุการณ์ต่างๆ ในเมืองคิวอทอส โดยตัวละครนักเรียนมีหลายระดับความหายากและ skill ที่ต่างกันทำให้ผู้เล่นสามารถปรับกลยุทธ์การต่อสู้ได้อย่างหลากหลาย Blue Archive อาจถูกนำมาปรับใช้เป็นสื่อการสอนได้ในรูปแบบที่สร้างสรรค์และสนุกสนาน เนื่องจากตัวเกมมีองค์ประกอบที่น่าจะเข้ากับการเรียนรู้บางประเภทได้การนำไปประยุกต์ใช้เป็นสื่อการสอนมีดังนี้ หนึ่ง. การเรียนรู้ผ่านเนื้อเรื่องและบทสนทนา เนื้อหาของเกม Blue Archive มีการเล่าเรื่องที่เข้มข้น และมีบทสนทนาระหว่างตัวละคร ซึ่งอาจเป็นพื้นฐานสำหรับการสอนภาษา การสร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียนเรียนรู้คำศัพท์และโครงสร้างประโยคจากบทสนทนา หรือฝึกการวิเคราะห์เรื่องราวในภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นที่ใช้ในเกม สอง. การพัฒนาทักษะการวางแผนและกลยุทธ์ เกมนี้เป็นแนว อาร์ พี จี ที่ต้องใช้การจัดการทีมและวางกลยุทธ์ ซึ่งเหมาะสำหรับใช้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และการวางแผน ในการเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการหรือการทำงานเป็นทีมเช่น สอนเรื่องการวางแผนเชิงกลยุทธ์การตัดสินใจการคำนวณทรัพยากร สาม. การออกแบบและพัฒนาตัวละครในการเล่าเรื่อง ในการศึกษาเกี่ยวกับการออกแบบเกมตัวละครใน Blue Archive สามารถใช้เป็นตัวอย่างให้ผู้เรียนเห็นถึงความสำคัญของการออกแบบคาแรคเตอร์ การใช้สี บุคลิก การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครและการเล่าเรื่องผ่านตัวละครนำมาเป็นตัวอย่างสำหรับนักเรียนในสาขาศิลปะและการออกแบบเกม สี่. การใช้ข้อมูลสถิติและความน่าจะเป็น เกมนี้มีระบบค่าสถานะและความน่าจะเป็นในการสุ่มตัวละครหรือที่เรียกว่ากาชา ซึ่งอาจนำไปสอนเกี่ยวกับสถิติความน่าจะเป็นและการวิเคราะห์ข้อมูล นอกจากนี้ยังสามารถใช้ตัวอย่างจากเกมเพื่อสอนเรื่องการใช้สถิติในการวิเคราะห์โอกาสหรือความคุ้มค่าในการลงทุนในเกม ห้า. การใช้ในกิจกรรมการสอนแบบ Gamification การใช้ระบบความสำเร็จและการสะสมแต้มเหมือนกับที่มีในเกมอาจช่วยกระตุ้นการเรียนรู้และทำให้การสอนน่าสนใจยิ่งขึ้นเช่น สร้างกิจกรรมให้ผู้เรียนรับบทเป็นตัวละครที่ต้องทำภารกิจในหัวข้อต่างๆ และได้คะแนนสะสมหรือตัวละครใหม่ตามความสำเร็จ ทั้งนี้การปรับใช้เกม Blue Archive ในการศึกษาอาจจะต้องมีการเลือกใช้ฟีเจอร์หรือเนื้อหาบางส่วนจากเกมเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทการเรียนรู้และอายุของผู้เรียน